โอ้อะ
อืม
โอ้
โอ้ยน่ารัก
น่ารักจริง
โอ้ย แม่แม่มีอีกตัวยืนรออยู่
ๆอ้าว
อืม แต่ละคนไม่แพ้กันเลยเนาะลูกเนาะ ไม่มีใครผอมกว่าใครแน่เลย พี่ไหมพี่ไหม โอ้ยสวยงามจริงๆ
มา นั่งลง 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 ทำไง ทำไงขึ้นืเลยสองขาสองขาขึ้นเลยสองขานี่ทำไม่ได้
อ ม อืม
แต่ถ้า
เข้าไปเลยเข้าไปกับพี่อุ่นน่ะน่ะ เข้าไปด้วยกันเร็ว
เดี๋ยวเข้าไป
เข้าไปนอนกับพี่อุ่นเลย เข้าไปเลย
ดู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 ทำเป็ดตรง พื้นแฉะข้างกันเลยอะ
เปิดแอร์แล้ว
เร็วสองขาสิลูกขึ้นสองขา เร็วไหนทำไงสองขา ไม่เอาสองขาเลยเร็วขึ้นก่อน
สวัสดีกับลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะอุ้ยเก่งจังเลยแต่ว่า